สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงป่ากุ้ง ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่เข้มข้นหอมอร่อย เหมือนไปกินที่ร้านอาหารเลยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งสด ใบกระเพรา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าเขียวแดง พริกไทยอ่อน ในส่วนของเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีกระเทียมหอมแดง พริกแห้ง พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำให้นุ่ม ตะไคร้ซอย ข่าซอย ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ด เกลือ กะปิ มะเขือเปราะ ข้าวโพดอ่อน น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย เอาพริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ มาหั่นเฉียงเตรียมไว้ ใช้อย่างละหนึ่งเม็ดนะคะ ต่อด้วยพริกไทยอ่อน ข้าวโพดอ่อนแม่ลุงก็จะเอามาหั่นเฉียงเช่นกันนะคะ ในส่วนของผักแม่ลุงมีแค่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็มะเขือเปราะ นอกจากสองตัวนี้แล้วสามารถใส่เป็นถั่วฝักยาว มะเขือพวง หรือฟักทองก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบ มะเขือเปราะถ้าหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำมาแช่ในน้ำเกลือนะคะ จะได้ไม่ดำ ต่อไปเอาเครื่องแกงมาโขลกค่ะ พริกแห้งประมาณ หกถึงสิบ เม็ด อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำให้นุ่มนะคะ ประมาณ สี่ เม็ด หอมแดง สาม หัว กระเทียมจีน ห้ากลีบ ผิวมะกรูดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยเม็ด หนึ่งช้อนชา ข่าซอยตะไคร้ซอยอย่างละ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนชา ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยนะคะ กะปิเคยแม่ลุงใช้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นกะปิทั่วไปเนี่ยให้ลดปริมาณลงเหลือครึ่งช้อนโต๊ะ ขั้นตอนในการทำนะคะแม่ลุงใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะ เพื่อจะเอามาผัดกับเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงจะได้หอม ขั้นตอนในการผัดให้ผัดไฟอ่อนๆนะคะ อ่ะ พอเครื่องแกงหอมดีแล้ว ใส่น้ำสะอาดแล้วก็น้ำล้างครกลงไป พอน้ำเดือดนะคะ ก็มาปรุงรสชาติต่อเลย ใส่เป็นผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ถ้ามี หรือถ้าใครอยากใส่ผงชูรสก็ใส่ได้นะคะ ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลย อ่ะ พอปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เป็นมะเขือเปราะแล้วก็ข้าวโพดอ่อน รอให้ผักสุกซะก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมรสชาติ ตอนนี้ผักของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ อืม รสชาติเข้มข้นมากๆเลยค่ะทุกคน อ่ะ ใครชอบรสไหนนำก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ พอได้รสชาติแล้วก็ใส่กุ้ง พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าเขียวแดง ใบมะกรูดฉีก ใบกระเพรา คนทุกอย่างให้เข้ากัน เอาแค่ผักพอสลดพอนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูแกงป่ากุ้ง เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานคู่กับข้าวสวยแล้วอร่อยมากๆ รสชาติเข้มข้นหอมอร่อยถึงเครื่องสมุนไพร เป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะทำให้เจริญอาหารมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสมุนไพรต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวเรียกน้ำย่อยได้ดี รสชาติเข้มข้นเผ็ดร้อนครบรสเลยนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ